โอเค ก็มาเจอที่เกมนี้เลย Hand of Midas นะ ก็ ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะ ก็เจอที่เกมนี้เลยเวอร์ชั่นแรกเลย มา เฮ้ย เมื่อกี้ผมไปเล่นเกมนั้นมาเว้ย ก่อนรีไลออน ไม่ใช่รีไลออนดิ บิ๊กเบสโบนันซ่า เรียว แอคชั่น กดทีเดียวอ่ะ เข้าไป 3K เลย ลั่นเลยก็ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะ ก็ เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้นะ ของสยาม6นะฮะเขาจะ สุ่มรางวัลหนักนะครับ ก็เหมือนที่บอกไป ผมว่าผมต้องติดแล้ว ต้องติดหนึ่งในนั้นน่ะ1 ใน 5แล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ก็มันก็มีคนที่เล่นหนักกว่าผมเยอะ รางวัลที่1 50,000นะ รางวัลที่2ก็ไล่มาเลยอ่ะ5รางวัลน่ะ แล้วก็ไม่รวมรางวัลเล็กอีกนะ สิ้นปีนี้ส่งท้ายจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้น ขอหน่อยละกัน ขอให้ติดเถอะ ติดสักรางวัลหนึ่งอ่ะจะได้หรือเปล่าครับพี่ ขอสักรางวัลก็พอละพี่นี่ไงของฟรีไปดิ มาเว้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วเว้ยหนวดขาวมาแล้วเว้ย เอาเรื่องว่าเอาเรื่องเลยของฟรี3มือ แต่ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่าแค่นั้นแหละดีเลย ดีแล้วแหละที่ผมยังไม่รีบซื้อนะเพราะว่าเราจะเล่นของฟรีก่อนนะ ก่อนที่เราจะซื้อ มันถ้ามันจะเจ๊งให้มันเจ๊งที่ของฟรีอ่ะ แต่ถ้ามันจะได้ตอนที่เราซื้อดีกว่าเฮ้ยแต่มาดีอ่ะ เฮ้ยมาดีจริงอันนี้ โอ้โว้โว้ บ่าย8 นาทีนะตอนนี้น่ะ เจอช่วงบ่าย8 นาทีเลย ขออยู่ตรงนี้อีกสัก2ตัวได้ป่ะ มาแบบเป็นตัวเหมือนกับเลข4อ่ะได้ไหมเฮ้ยมาว่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้มาแบบ4เลยได้ไหม4กับหัว ใช่ไหม4กับหัว มันใช่หรือเปล่าวะเนี่ย4กับหัวว่ะ4กับด้านดิมันไม่ได้กับหัวมันกับด้าน รอบหมุนเหลือแค่ไม่กี่รอบแล้วนะ ขออีก2ตัวได้ป่ะ1 2ตรงนี้เลย ไฟเอามาคายไปดิครับดอกนี้เจอชุดใหญ่เข้าให้ ว้าว เอาว่ะเฮ้ย เรียบร้อยดีดิครับ จังหวะนี้ ได้เพิ่มนะ แล้วก็ลุยกันต่อสิครับ ไปไปไปเผื่อว่าจะมีเก็บตกนะฮะ ไม่ได้มาเล่นนานเลยก็ลั่นอยู่นะเนี่ย โอเคโอเค รอบนี้จัดไป max bet เลย ขอจัดหนักหน่อยละกันนะฮะ ดูซิว่าจะมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มีไหม มีไหมเอ่ย ขอแค่ทีเดียวทีเดียวพอ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยววันคริสต์มาสอีฟมีรางวัลแจกนะครับ กับวันคริสต์มาสนะ ก็อีกประมาณวันสองวันนี้นะ ก็วันมะรืนน่ะ ไม่ก็วันพรุ่งนี้ ใช่ปะวันคริสต์มาสอ่ะ24 25ปะ เฮ้ยพรุ่งนี้เว้ยพรุ่งนี้ว่ะ เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย มาดิเฮ้ย โอ้โหของฟรีของฟรีมีน้อยจริงๆ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ลั่นแล้วนะ เฮ้ยเรามัน นักสู้อยู่แล้ว เฮ้ยมาอีกเด้ของฟรีอ่ะ โอ้โห มา ได้เวลาที่ต้องซื้อแล้ว เอาไป3มือพอ5มือมันหนักเกินไปเว้ยถ้ามันไม่มาก็คือจบเลย3มือ จัดไป เมื่อกี้เราก็ได้3มือ มาเลยมาเลย3มือนะน้อง อย่าร้องนะจ๊ะ ฮีฮ่าฮีฮ่าฮีฮ่าไปเลย มาพร้อมไหล ต้องมาแล้วนี่ไงมาแล้วครับขอบคุณมาก thank you เลย thank you หลายเด้อมาเลยตรงนี้อีกทีเด้ เฮ้ยแต่ได้ตรงนี้สวยงามอ่ะ สวยงามครับ ได้อีกหรือเปล่าเนี่ย ขอเลยขอเลยรอบนี้ ไม่อยากอยู่นานอ่ะบอกตรงเลย ยอมรับเลยผมไม่อยากอยู่นานเว้ย เดี๋ยวเจ๊งถ้ามันเจ๊งแล้วมันเจ๊งไม่เป็นท่าเลยอ่ะ ไม่มีท่านะถ้ามันเจ๊งอ่ะ ขอตรงนี้หน่อยเว้ย ขอแบบวายกระโปกเหมือนตอนนั้นได้ปะ <laughs> เฮ้ยถ้ามาตรงนี้นี่คือได้แบบตอนนั้นนะวายกระโปก เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โหเหมือนจะโดนว่ะ เหลือแค่ครั้งเดียวเองอะ โอ้โหเพื่อนเกินไปเปล่าวะ ไม่มีเลย โอเคกูพอแล้วกูเพ่นเลยครั้งนี้ พอเลยทุกคนยังดีเว้ยที่ได้เกมก่อนหน้านี้มา รอบนี้ มันไม่ยอมให้ว่ะ แต่เมื่อกี้เสียดายอะขึ้นไปที่ 1.2M อะ เสียดายว่ะ โอเคหักห้ามใจตัวเอง มันไม่ให้แล้วก็น่าจะพอ ถือว่าฝากไว้ก่อนแล้วกันนะรอบหน้าค่อยมาเอาคืนว่ะ แต่ก็ยังกำไรอยู่นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ